รู้ทันแต่บ่ดับ
อ้าว มันเนี่ยมันกระจายกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
คือ ทันมันแต่บ่ดับ
ๆมันเป็นหยัง
มันรู้ซื่อซื่อว่ามันคิดล่ะ
อ๋อ
บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
รู้ว่ามันคิด
มันเหมือนสิมีรู้อยู่สองแบบอะ
แบบใด
<chuckles> รู้แล้วมันดับคือรู้ตอนที่เตอนั่งอะแหมที่ เบิ่งเบิ่งมัน น่าจะเป็นการเบิ่งมากกว่า เบิ่งกับรู้ เบิ่งคือเราแนมไปเลยอะ เราเห็นเลย
อ่าอ่า
เห็นว่ามันมีเสียง เห็นว่ามันมีรูป ต่อมารู้ก็คือรู้ว่ามันคิดซื่อซื่อ รู้ว่ามันมีรูปซื่อซื่อ
อืม เราบ่ได้เข้าไปอยู่ไปไปซอยมันคิดมันอันนี้แต่ว่ามันฟุ้งมันคิดของมันเอง
แม่น
แต่มีเรามีสติเข้าไปรู้ใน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 ตัวของมัน
รู้สึกแปลกแปลกนะ
แปลกจั่งใด
คิดคิด จั่งใดวะ
ในความคิดมันเป็นจั่งใด
หือ
ความคิดที่มันเกิดมันเป็นแบบใด
มันไปเรื่อยเรื่อยเลย ฟุ้งไปพู้นไปพี้ก็รู้อยู่ก็
บ่ เรารู้ว่ามันดับบ่
จั่งใด
แล้วเรา เวลามันคิดไปนี่ เรารู้มันมันดับไหม หรือเราดูมันไปเฉยๆ
ถ้ารู้แบบปึ้งมันสิดับ รู้แบบปึ๊บขึ้นมามันสิละลายมันสิปุ้มออกไป มันแบบจั่งใดวะ เสียงดังเด้อป๋านี่ เสียงไมค์อะ มันสิ จั่งซี้ มันปุ้มก็ปึ๊บ ความคิดก็กระจายออก มันก็กลับมา สักพักมันก็สิ ลงอีกลงอีก เสียงไมค์ก็มาอีกปึ๊บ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 จั่งซี้เรื่อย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  มันสิมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มันไปเลย คือเรามีสติมาพร้อมเลยทีนี้มันก็รู้ปึ๊บ แล้วก็ไปเลยนั่นน่ะ
แบบครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ท่านบอกว่าถ้าเรารู้ความคิดความคิดมันก็ดับเรารู้รู้เข้าไปในความความคิด รู้ว่ารู้ว่าคิด อ๋อมันคิดปุ๊บเฮาหัวปุ๊บมันก็สิดับ มันแบบเดียวกันบ่
รู้แล้วเตอเป็นจั่งซี้ เป็นของแต่เตอ
เพราะว่า
แต่ก็สิอธิบาย
ป๋าก็แบบนี้ล่ะป๋าใส่กับที่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบอกนี่ล่ะ เวลามันคิดเวลาเรา คิดปุ๊บมันก็รู้รู้ว่ามันก็ดับ ไม่ช่วยมันคิดมันง่ายๆไม่ได้ปรุงแต่งให้มันคิดมากไปกว่านี้ เวลารู้ความคิดมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็อืมคิดแล้วก็หัวมันคิด เพราะความคิดเนี่ยมันไม่มีตัวตนไม่มีอันนี้จิตมันไม่มีตัวตน เอาหัวมันปุ๊บอย่าไปซอยมันคิด ถ้าปรุงแต่งไปนานเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะมาหาเรามากเท่านั้น เอาหัวมันปุ๊บมันก็เออบัดนี้เอาไปมา จะกลายเป็นคน ถ้าเป็นในภาษาทางโลกคือสมาธิสั้น แล้วมันก็คล้ายๆกับเป็นคนอัลไซเมอร์ บ่จำหยัง ว่าอีหลีมันบ่บ่จำหยังก็แม่นอยู่ เอามองนี่ปุ๊บ ลืมไปบ่หัวสิไปอันนี้ แต่มันก็ยังพอมีอยู่ มันยังบ่ทันถึงกับอันนี้เพราะว่า มันไม่มีเวลาที่จะดูมันป่านนั้น นั่นนะ
แต่ถ้าบรรลุแล้วบ่ต้องอิหยังเลยอะ
คำว่าบรรลุ บรรลุนี่ คือจุดประสงค์ของของที่เรากระทำไปนี่ มันสำเร็จผล หลวงปู่สิ้นคิดนี่แล้วบอกว่าไม่มีไม่มีบรรลุ คือมันดับไปเฉยๆมันไม่มีความคิดไม่เกิดไม่อะไรออกมา แต่ว่าคำว่ากระแสว่าบรรลุนี่ มันเป็นตามระดับ มันแล้วแต่มันบ่ฮู้ว่าสิเอาภาษาอะไรมาใช้ไง
อืม
อืม
<chuckles> ใช้คำนี้แท้
เออก็เลยใส่คำนี้กัน
เพราะมันไปถึงแล้ว
พอมันถึง อันนี้โยมหรือว่าผู้ที่เขาบ่บ่เข้าใจก็ว่าจะบรรลุธรรมบรรลุธรรมฮอดขั้นใดขั้นใดล่ะ
<chuckles>
ชอบมาถามนะ บางทีการถามแบบนี้ มันคล้ายๆกับเป็นการ อิหยัง บ่ต้องบอกก็ได้ อืม
อืม
มันจอเย้ย <laughs> หูดี อ๋อ การบรรลุขณะบรรลุ จะฮอดขั้นใดล่ะมาเว้าส่ำนี้นะ บรรลุธรรมแล้วบ่มาถามนี่นี่นะบางคนบางคนก็มาถามเนาะ นั่งสมาธิให้เรานั่งสมาธิด้นๆฮอดขั้นใดแล้วเณร <laughs> โอ้คนนั่งสมาธิก็สิฮอดขั้นใด มีขั้นอยู่บ่สมาธิ บรรลุมีธรรมมันขั้น
เหมือนบ่มีขั้นนะว่า
แม่นบ่
แต่มันเป็นเองมัน
อืม มันก็ไปตามลำดับไปตาม ไปตามขั้นตอนนั่นแหละ
สมมุตินี่ถ้าเตยนั่งอยู่ มันสิมีฟุ้ง มันสิ ไปเรื่อยเรื่อย สักพักก็สิหายไป